มีมาฝากก่อนที่เราจะนอนไปนะคะ เพราะว่าในวันวันหนึ่งเนี่ย ตอนนี้ทำช่วงมอเตอร์โชว์ก็ทำงานเยอะมาก ไม่ได้เยอะหมายถึงว่าการยืนเนี่ยมันเยอะมาก แต่งหน้าก็ต้องแต่งตั้งแต่เช้ายันเย็น เพราะฉะนั้นหน้าของเราจะต้องพังไปเรื่อยๆ หรือว่า แพ้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าส่วนมากส่วนตัวเราจะเป็นคนที่แพ้ง่ายๆ ง่ายมากๆ แล้วก็หน้าเราอะจะคล้ำจากการโดนแสงแฟลชเอย แสงไฟจากบูธเอยนะคะ ก็เลยมีผลิตภัณฑ์ดีๆที่จะมาแนะนำนะคะ มันมีชื่อว่า Pri-Me Cute นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ เรียกได้ว่าเป็นครีมมาส์กเร็วข้ามคืน เป็นครีมที่ฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็วนะคะ ภายในข้ามคืน แล้วก็มีกลิ่นหอมมาก สุดๆ ถ้ามี โฟร์ ดี นี่จะให้ดม ภายในเป็นอย่างนี้นะคะ หอมมาก หอมไปป่าวะ เนี่ยค่ะ เป็นตัวมาที่สำหรับใครที่ต้องการฟื้นฟูผิวอย่างรวดเร็วนะคะ เร่งด่วนแบบนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้ ทาให้ทั่วใบหน้าเลย อย่างน้อยนะคะ ควรจะทาให้ ครบ สามสิบ นาทีแล้วล้างออก แต่สำหรับใครที่ต้องการ ดูแลผิวอย่างเร่งด่วนภายในข้ามคืนแบบนี้ แบบที่เราต้องทำงานอย่างพรุ่งนี้ต้องไปแต่งหน้าอีกแล้ว ก็ต้องทาไปเลยค่ะ ไม่ได้ต้องก็คือแล้วแต่ใครก็ได้ แต่เบลจะทาข้ามคืนไว้เลย ทิ้งไว้เลย เพราะว่าพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมามันจะได้ใสบิงบิง ตัวนี้นะคะจะช่วยลดเลือนจุดด่างดำต่างๆด้วย แล้วมีส่วนผสมของแอลกลูตาไทโอน แน่นอนลดลดรอยริ้วรอยด่างดำแน่ๆ ทำให้หน้าของคุณดูขาวใสตลอดเวลา พวกโยเกิร์ตโยเกิร์ตนี่สู้ไม่ได้เลย ตัวนี้ทิ้งไว้ สามสิบ นาทีหรือมากกว่านั้นข้ามคืนก็ได้ ทาให้ทั่วใบหน้าเว้นบริเวณฝีปากนะคะ ส่วนสรรพคุณต่างๆก็จะช่วยปรับสภาพฟื้นฟูผิวนะคะ ให้ดูขาวกระจ่างเสมอ แล้วก็ลดปัญหาผิวแห้ง ผิวหยาบกร้านต่างๆ ลดการระคายเคืองการอักเสบของผิวอย่างคนที่กำลังจะมีสิวนะคะ ใช้ได้เลยข้ามคืนแบบเร่งด่วนอย่างนี้ เพราะพรุ่งนี้ก็ต้องใช้หนังหน้า เพราะปกติเป็นคนที่แพ้ง่ายมาก แต่ตัวนี้ไม่แพ้เลย แล้วก็มันผ่านอย.แล้วที่สำคัญ มีส่วนผสมของแอลกลูตาไทโอนที่ชอบมาก เพราะว่ามันทำให้เราขาว ทั้งหน้าและตัวไม่เกี่ยว หน้าอย่างเดียวอันนี้ กลิ่นหอมมาก อยากให้มันดมมาก นั่นแหละค่ะเพื่อนๆ อันนี้แหละค่ะ คือ เทคนิคเบาๆ ที่ไม่เคล็ดลับมาบอกกันในวันนี้ก่อนที่จะนอนไป ไงก็ฝากไว้นะคะ Pri-Me Cute ใช้ดีมาก เป็นมาร์คเลิศ